วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้โถคอนเทนต์คอนเทนต์ถ่ายทั้งห้ารอบ
อ๋อตั้งใจเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ตุ้ยเลยนะคะเป็นคนถ่ายให้ ใช่ค่ะ
มันเป็น moment ที่อยากจะแกล้งหรืออะไรยังไง แกล้งแฟนๆอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นมันเป็น moment ที่แบบเราเห็นใน TikTok เขาก็ทำกันเยอะไง เราก็อยากแบบเป็นดาว TikTok ไง เราก็เอากระซับบ้างซะหน่อยนึง
ใครเป็นคนชวนคะเราหรือเนี่ย
เราเนี่ยนะคะ <laughs> จะเป็นใครไปซะอีก
ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณใช่ไหมว่าเอออยากให้ขอจริงๆนะอะไรอย่างนี้
ยังพักเลยค่ะ ยาวเลย
เพราะคู่เราก็นานแล้วแล้วหลายคนก็เชียร์ด้วย ทำไมล่ะ
ยังเลยดีกว่าค่ะ มันมันยังดูไกลมากสำหรับหนูอยู่เลย ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือ เอาจริงๆนะ ยุคนี้จะแต่งงานอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วอ่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ใหญ่แล้วด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องของ เงินเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องอนาคตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องคิดเยอะ มันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว
แล้วหนูเคยคุยกันบ้างไหมคะอาจจะคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ย
มีคุยค่ะ คุณแม่เนี่ยถึงขั้นเรียกได้ว่าเจอหน้าทุกครั้งต้องพูดทุกครั้งแล้ว
แล้วคุณแม่อยากให้เป็นฝั่งฝา
ใช่ แต่เราก็รู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่ส่วนคุณพ่อไม่อยากได้ค่ะ
กลับกันเนาะเมื่อก่อนไม่อยากให้มีแฟนตอนนี้อยากให้แต่งงาน
สุดๆค่ะ งงมาก ตอนนี้จูเนียร์กลายเป็นลูกรักคุณแม่ หนูว่างงงงจังเลย
แม่แม่แอบไปไงคะแบบได้แล้วนะลูกหรือยังไงคะ
เขาก็ค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณเนาะ เพราะเมื่อก่อนก็ห่วงเรากับจะมีแฟนอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันสมควรแต่งแล้วหรือเปล่า เราก็รู้สึกว่าแม่หนูทำงานก่อน <laughs> ใช่ค่ะ หนูเป็นคนแปลก พอหนูบอกทุกคนว่าหนูไม่อยากแต่งงานค่ะ เขาก็ไม่เชื่อ ใช่
แล้วพี่เหนียรู้ไหมคะว่าหนูอยาก
รู้ค่ะ แต่เขาแต่เขาเขาเป็นคนอยากแต่ง ใช่ สลับกัน กลายเป็นเราเป็นผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น แต่เขาเป็นผู้ชายที่เขารู้สึกว่าไม่ได้ สิ่งนี้ต้องแบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
นางวางไว้คร่าวๆไหมว่าสักอายุประมาณเท่าไหร่ดีถึงจะเริ่มคิดจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันคือความมั่นคงของชีวิตเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าอย่างที่บอกไม่ใช่แค่ความรัก ในยุคนี้ก็คือเรามั่นคงหรือยัง เรามีอะไรเตรียมพร้อมพอสำหรับอนาคตหรือเปล่าสำหรับสิ่งที่จะเกิดมาอนาคตความรับผิดชอบเรามีหรือยัง ทุกวันนี้หนูยังนั่งอ่านนิยายอยู่เลย เพราะฉะนั้น น่า <laughs> น่าจะสักพักเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พี่จูเนียร์เข้าใจ
พี่จูเนียร์เขาเข้าใจ เพราะเขาก็รู้สึกว่าอ่าอย่างน้อยเราก็เก็บเงินกันก่อนไหมเราให้พร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราไม่กลัวที่เขาจะเซอร์ไพรส์เรา ถูกปะ
เราบอกเขาว่าห้ามเซอร์ไพรส์นะ <laughs>
บอกว่าถ้าทำแล้วจะโกรธอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่โกรธไม่โกรธค่ะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่เราแค่รู้สึกว่ามัน มันอย่าพึ่ง เพราะว่าเราเรายังทำงานอยู่เรายังต้องแบบมีสิ่งอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริง ๆ มันก็แบบเป็นสาวไอ้ ผู้หญิงหลายๆคนก็เป็นไอ้สิ่งที่ฝันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเราจะเฉยๆเขารอได้ค่ะ <laughs> เอ๊ะหรือเขาจะไม่รอนะ จะรอหรือเปล่าจะรอหรือเปล่าถามก่อนจะรอหรือเปล่า
คนรักหนูมากนะลูกนะ
โอ้ยขอให้รักจริงเถอะค่ะ
ทำไมทำเสียงอย่างนั้นล่ะลูก
สนุกเลยแม่
นี่ไงแต่ทุกคนก็เข้ามา พี่รู้ไหมว่าทุกคนเข้ามา congrats เยอะมาก
ใช
ซึ่งห่นูก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวค่ะพี่ดูให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนแบบเอ้ยคิดว่ามันสนุกสนุกขำๆอะไรอย่างเงี้ยใช
ความคนเชียร์คนลุ้นไงถ้าพี่
่ ใช่ คนก็เชียร์ พี่ๆเชียร์ใช่ไหมแม่หนูเชียร์ใครเพื่อนเลย
ได้ดูไหมคะคุณแม่ได้ดูไหมคะ
<laughs> คุณแม่ยังไม่เห็นค่ะ แต่แต่คุณพ่อเขาก็แบบนิ่งๆ คุณพ่อจะสายแบบไว้หนวดห่วงลูกแบบยังเด็กอยู่เอาตุ๊กตาหมีมาวางในห้องยังแบบยังคิดว่าเราเป็นเด็กน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ หมดแล้วไม่มีแล้วหนูไม่มีประเด็นอะไรเลย
แต่หนูก็กลับมาทำมาหากินปกติ
กลับมาทำมาหากินแล้วค่ะพี่ๆในที่สุดขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ละครละครก็เพียบแล้วตอนนี้
รับค่ะรับละครแล้วก็รับเรื่องนี้ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ยังถ่ายไม่จบก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังของหนูในรอบๆหลาย ๆ ปีที่หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรอเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ กลับมาแล้วแล้วก็สนุกแน่นอนฝากติดตามด้วยค่ะ